สวัสดีค่ะสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะ ทักทายกันดึกๆอีกแล้วนะคะ ใครสะดวกก็ใครว่างก็เข้ามาทักทายกันได้นะคะ ขอบคุณสี่ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณสี่ล้านดวงใจที่เข้ามานะคะ ใครเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ ขอบคุณกุหลาบสวยๆแล้วก็หัวใจแดงๆนะคะ เงียบ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร คอมเมนต์ไม่ขึ้นหรอ ทำไมลิงก์ตรงนี้ไม่โชว์เนาะ อ๋อ ทำไมลิงก์มันไม่โชว์ตรงนี้ล่ะคะ แบบนี้สิตรึงลิงก์ได้บ่เนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ สู้ๆ ขอบคุณเด้อ เอ้า มันวางได้บ่ล่ะลิงก์นี่ เป็นหยังคือบ่เห็น เป็นหยัง ฉัน ฉัน เงียบกริบ บ่มีเสียงเว้า เดี๋ยวเลื่อนนี้ไป รอเพื่อนๆก่อนนะคะ เอ้า บันไดมันไม่ไปเหรอ ฮะ คือว่าจั่งซั้น ว่ามันส่งไปแล้วแหม แนวใดคะ อืม อิหยังน้อนี่ว่า เนี่ย เห็นบ่ มันส่งได้บ่ เห็นไหม เห็นบันไดไหมคะ แต่ว่ามันคือบ่ขึ้นมาตรงนี้ล่ะ อุ้ย อย่าว่าเด้อ ส่งบันไดบ่ได้แล้วเนาะ อ้าว งานเข้า เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึงนะ แนวไหนคะ สวัสดีพี่เดือนด้วยนะคะพี่เดือนค่ะยินดีต้อนรับพี่เดือนสุกรสินอิตาลีนะคะ พี่เดือนสบายดีไหมคะ พาทัวร์จัดให้ยินดีต้อนรับพี่เดือนพี่เดือนค่ะเชิญบนเวทีได้นะหนู หนูไม่เจอพี่เดือนนานแล้วนะ โอ้ยตรึงไม่ได้ด้วยข้อความหนู ลองดูลองดูนะคะเพราะหนูวางไปแล้วว่ามันได้หรือเปล่า พี่เดือนค่ะสนใจเชิญบนเวทีได้นะ ทำไมมันตรึงไม่ได้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันอย่าบอกว่าหนูต้องพิมพ์เรื่อยๆหรอกค่ะ ห่วย แนวไหนคะ นี่ไหม อีหยังน้อง โอ้ย อย่าบอกว่าฉันต้องอยู่คนเดียวแล้วเนี่ย ทำไมมันไม่โชว์เลยหรอ ดังนั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาตนะหนูขอลงแล้วขึ้นใหม่ได้ไหมเพราะว่า มันไม่เห็นอ่ะ ขนาดลิงก์ที่หนูเพิ่ง เห็นไม่มีใครเห็นลิงก์หนูเลยเหรอที่หนูพิมพ์ไปอ่ะเห็นไหมคะ ยิ้มแน่ไม่มีใครเห็นลิงก์หนูเลยเหรอหนูวางลิงก์ให้อ่ะ อ๋อย งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตลงก่อนเนาะเดี๋ยวหนูลองขึ้นใหม่ดูเนาะ หนูไม่อยากนั่งคนเดียวไหมอะ หนูวางแล้วเด้พี่นุชค่ะหนูวางหลายรอบแล้วเด้แต่มันไม่ขึ้นเลยงั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาตนะขอโทษด้วยนะเดี๋ยวมานะแป๊บเดียวเองนะขอเวลาสามนาทีนะเดี๋ยวกลับมานะ